ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao rin นะครับ ตอนนี้อยู่ถนนเพชรเกษมนะครับ กำลังมุ่งหน้าเข้าวงเวียนใหญ่ มาจากแยกท่าพระนะ กำลังจะไปทางฝั่งพระนครนะครับ เข้าวงใหญ่เข้าวงเวียนใหญ่แล้วก็จะไปทางสี่แยกบ้านแขก ข้ามสะพานพุทธไป ฝั่งพระนคร ตรงนี้เป็นสะพาน สะพานข้ามคลองมะกอกใหญ่นะครับ สะพานนาวจำเนียน ตรงนี้เป็นแยกบางยี่เรือนะครับเลี้ยวขวาเข้า ถนนเทิดไทยไปตลาดภู อาวุธกาศนะครับ ตรงไปก็เข้าวงเวียนใหญ่ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ขับสบายๆอยู่นะครับ เข้าวงเวียนใหญ่นะครับออก ซ้ายไปแยก แยกแรกนะครับไปทาง สี่แยกบ้านแขก ถนนประชาธิปกนะครับ ข้างหน้าเป็นสี่แยกบ้านแขกนะ เลี้ยวซ้ายจะไปทาง พรานนกโพสามต้นศิริราชนะครับ แยกนี้ เลี้ยวขวาไม่ได้นะครับ
จะถึงใน เจ็ด นาทีเวลา สิบสอง ยี่สิบสอง พี เอ็ม เส้นทางนี้ไม่มีค่าผ่านทาง
สี่แยกบ้านแขกนะครับ
อีกสามร้อย เมตรเลี้ยวขวา
กำลังก่อสร้างนะครับรถก็ยังติดเหมือนเดิม ถนนก็เบี่ยงไปเบี่ยงมานะครับ ก็เก็บบรรยากาศนะครับ
อีกสองร้อยเมตร เมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้าย เข้าสู่ถนนประชาธิปก
ก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับสี่แยกบ้านแขก จะข้ามไปฝั่งพระนครนะครับ แถวเมกานะครับ วังบุรพา แล้วก็จะขึ้นสะพานปกเกล้านะครับ
อีก หนึ่งร้อย เมตรเลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยก
ขึ้นสะพานพระปกเกล้านะครับ จากฝั่ง
ตรงไปเรื่อยๆอีกหนึ่งกิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพีระพงษ์
ธนบุรี นี่เป็นสะพานพระปกเกล้านะครับสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา จากฝั่งวงเวียนใหญ่มาฝั่งพระนครนะครับพาหุรัด
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
ตีเส้นจราจรใหม่นะ มาทางนี้ก็เป็นพาหุรัดนะครับ พีระพงศ์ เมกาบาซาร์แมคโดนัลล์
อีกสามร้อยเมตรให้เลี้ยวซ้ายตรงสัญญาณไฟจราจร
ร้อยหกสิบแปด อันนี้คือตลาดพาหุรัดนะครับ
อีกหนึ่งร้อยเมตรให้เลี้ยวซ้ายตรงสัญญาณไฟจราจร
ก็ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปรับของก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ